เดือนกันยาผ่านไปไวเหมือนโกหก
หวัดดีเรา HYUNYOK มีน้องชื่อนกเล็กมีหมาหนึ่งตัวชื่อแอลมอน
นับถอยหลัง 3 เดือนสุดท้าย
อีกแป๊บเดียวก็สิ้นปีแล้ว
ดีใจมากที่เดือนกันยาของปีนี้ได้กลับมาทำอะไรที่อยากทำคลิปอาจจะยังไม่ได้กลับมา
ถึงตอนนี้
mass เหมือนเดิม
แต่ก็
ดีใจที่ตัวเองได้ลุกขึ้นมาสู้ท้าทายกับตัวเอง แล้วก็เริ่มทำสิ่งที่อยากทำจริง ๆ อีกเป้าหมายที่ตั้งไว้ต้นปีก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง
สักครั้ง
แต่อย่างน้อยมันก็ผ่านทั้งความสุขความทุกข์มาจนถึงวันนี้ที่ผ่านมาเราได้ลองทำหลายอย่างเลย
เดือนกันยายน
ทั้งกินแมงกะพรุนหัวกระสุน แล้วก็มาถ่ายคลิปง่ำๆแบบนี้ที่
เป็นเดือน
5 ของการขับรถด้วยตัวเอง แล้วก็เริ่มออกไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้แล้วหลายอย่างที่ก็ยังไม่ลงตัว
มีหลาย
แต่มีหลายอย่างที่ก็ลงตัวแล้วขึ้นก็เริ่มเข้าใจว่าชีวิตเราต้องการอะไร
พอโต
เรามีความสุขกับอะไร เราชอบทำอะไรนี้ก็เป็นอีกเดือนที่ได้ทำเค้กเยอะมาก
เดือน
เชื่อแล้วว่าคนเกิดเดือนกันยาเยอะจริงๆงานก็เหมือนบททดสอบความสามารถ
หลาย
แต่สุดท้ายเราก็ผ่านมันไปได้ด้วยดีใจจริง
ๆดี
ๆ ค่ะ ที่ได้กลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ทำเค้กไปด้วยมาทำคลิปในครั้งนี้ก็คือไม่ได้กดดันเท่าเมื่อก่อนแล้ว
การกลับมา
เมื่อก่อนเนี่ยมีช่วงโควิด
มันเดินเร็วนะ
โชคดีมากที่เราทำ
เดินมา
TikTok ไว้ก็ได้
เดินเดิน
อาชีพ influ เนี่ยแหละที่เลี้ยงชีพให้ผ่านช่วงนั้นมาได้
มาไหมลูก
จนถึงตอนนี้มีร้านเค้กออนไลน์เป็นของตัวเองชีวิตของคนเราอะเนาะก็จะมีช่วงล้มลุกคลุกคลานที่เราต้องหายไปสร้างชีวิตของเรา
หนึ่งชีวิต
แล้วเราก็จะกลับมาในวันที่เราพร้อมนี้จะไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน
ถึงเดือน
แต่ก็มีหนึ่งวันที่ได้ออกไปกินข้าวอร่อยๆเวลาหลังเลิกงานร้านเค้กนะคะ
ใช้เวลา
มาทำตุ๊กตาตุ๊กตาผ้าคนละลาย
เป็น
เป็นตุ๊กตาตากระดุมที่เราชอบมากเป็นเดือนที่ก็ค่อนข้างเหนื่อย
เป็น
แต่ว่าดีใจนะที่ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆประดิษฐ์ที่ไม่เคยคิดว่าจะชอบร้านขนมเอามาลงกับงานฝีมือหมดก็เป็นผ้าผูกคอของน้องหมาแอลมอนนะคะ
งาน กำไร และนี่
ก็ใช้ชีวิตอยู่บ้านทำงานพุงหมาออกไปนั่นนี่บ้างซื้อของบ้างพอให้ได้มีรอยยิ้มในทุกๆวันขอให้เดือนหน้าเป็นเดือนที่ดีของเราและของทุกๆคนนะคะ
ค่ะ จบ ก็